เมื่อจิตไม่ยึด ไม่เป็น และว่าง สิ่งที่ปรากฏคือความรู้แจ้ง รู้ว่าสิ่งใดเกิดจากเหตุปัจจัย รู้ว่าสิ่งใดดับได้โดยไม่ต้องฝืน นี่ไม่ใช่ความคิด แต่เป็นการเห็นตามจริง ไม่ใช่การจำ แต่เป็นการตื่น เหมือนแสงที่ส่องผ่านม่านหมอก เมื่อไม่มีอะไรขวาง ความจริงก็ปรากฏ จิตที่รู้แจ้ง ไม่หลงไปเป็นสิ่งใด ไม่หลงไปยึดสิ่งใด ไม่หลงไปแบกสิ่งใด นี่คืออิสรภาพที่ไม่ต้องแสวงหา เพราะมันอยู่ตรงที่เราเห็นตามจริง ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคือสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ถ้าเรารู้ทัน บางครั้งเพียงได้ฟังธรรม ชีวิตก็อาจเปลี่ยนไป โดยไม่ต้องพยายาม ธรรมอาจเปลี่ยนชีวิตคุณ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในชุด ไม่ยึด ไม่เป็น ความว่าง รู้แจ้ง หากธรรมะตอนใดแตะใจคุณ ขอให้จิตนั้นเป็นแสงนำทาง กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดคลิปชุดใหม่ ที่เราจะพาธรรมะกลับมาอยู่ในชีวิตประจำวัน วันนี้สวัสดีครับ